ครับวันนี้บอยวอล i t ตี้ชาแนลนะครับนะก็จะพามาที่สวนยางเช่นเดิมนะครับวันนี้มีภารกิจนะครับที่จะต้องอดูแลตัดต้นไม้ตัดหญ้ากันหน่อยนะครับนะก็เรียกว่าลกลุงลังกันเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ฝนตกพริรมนะครับนะมีพายุเข้านะครับนะบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับสวนยางนี่เป็นสวนยางอยู่ที่บึงการนะครับบึงการตำบลชัยพร นะครับอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับอ่าส่วนนี้นะครับอ่าโอตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับโอ้ฝนตกแล้วนะครับไม่รู้จะทํางานได้หรือเปล่านะครับนะก็ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์นะครับนที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีมีมีอ่าเครื่องตัดหญ้านะครับน้ำมันพร้อมน้ำพร้อมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับนะฮะก็ยังมีพลระอีกมากมายเลยนะครับในวันนี้ ไปติดตามชมการตัดหญ้าก,กันวันนี้นะครับถ้าฝนไม่ตกก่อนนะครับ กส็สวัสดีกันอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้มาตัดญ้าในสวนยางเหมือนเดิมนะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งวันครับมเมื่อเช้าฝนตกลงมาหน่อยนะครับนะตอนนี้ก็มาเริ่มตัดยางกันอีกวันที่สองครึ่งนะครับวันนี้นะครับก็ก็หนักหนาพอสมควรนะครับก็พอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของต้นญ้านะครับ ที่เราจะต้องตัดกันในวันนี้นะครับนี่นะครับเป็นบรรยากาศต้นยญาที่เป็นภารกิจวันนี้ของเรานะครับที่เราจะต้องดําเนินการนะครับตัดในวันนี้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคพอสมควรนะครับ โซนนี้หนักเอาเรื่องนะครับนะสำหรับการตัดหญ้าในวันนี้ดีนะครับวันนี้มีผู้ช่วยนะครับโซนนี้หนักเอาการนะครับยังอยู่อีกเยอะนะครับสุดยอดสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนะก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาตัดหญ้าอีกหนึ่งวันนะครับ อีกครึ่งวันผมตัดวันละครึ่งวันนะครับเพราะว่นเหนื่อยอากาศร้อนอบอ้าวมากๆนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวพาไปตัดยางวันสุดท้ายแล้วนะครับเหลืออ่าก็เยอะพอสมควรนะครับนะฮะก็บรรยากาศสวนยางนะครับที่จังหวัดบึงการครับนะก็พาไปตัดหญ้ากันในวันนี้ครับนะไปเดี๋ยวเราไปตัดหญ้าด้วยกันเลยครับเดินตามถ่ายมาเลยครับ โอเคครับเราถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วนะครับ clubs. เดี๋ยววันนี้เราก็จะมานะครับจัดการหญ้าแล้วก็กิ่งไม้ต่างๆต้นไม้ต่างๆนะครับในโซนสุดท้ายแล้วนะครับโซนนี้นะครับเป็นหญ้าเล็กไม่ค่อยมีนะครับนะจะเป็นต้นไม้ที่ขวางอยู่นะครับแล้วก็กอไผ่นะครับนะอีกหลายๆโซนนะครับนะฮะที่ ตัดมาแล้วก็จะเป็นต้นเล็กนะครับเป็นหญ้าพันหย้าญ้าย้าพันหญ้า,า,า,าที่ตัดยากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นไม้ใหญ่เป็นกอไผ่ซะมากกว่านะครับในในโซนนี้นครับเดี๋ยววันนี้น่าจะจบเสร็จเรียบร้อยนะครับนะสำหรับการตัดหญ้าในสวนยางนะครับในคลิปนี้นะครับผม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดทั้งหมดให้ด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับยังไงก็ขอให้